สวัสดีครับ สวัสดี พ่อแม่พี่น้องนะครับ แล้วก็เพื่อนฝูงทุกท่านนะฮะ วันนี้เราเก็บหอยนะครับ วันนี้เขามี อยากกินหอยเชอรี่ฮะ นี่ บ้านนะฮะ ในที่นา ที่สวน นี่ห้วยครับห้วย วันนี้เราจะมาเก็บหอยนะฮะ ซึ่ง ก็ตรงนี้เป็นจุดที่น้ำไหลนะฮะง่ายๆก็ดู ถ้าเราอยากกินหอยนะฮะดู จุดที่น้ำมันไหลผ่านนะฮะ นี่ครับนี่ เห็นไหมฮะนี่ หาง่ายๆครับหากินง่ายๆ นี่จะเป็นหอยเชอรี่ จะไปต้มนะฮะ นี่ อ๋อนี่เสียชีวิตแล้วครับ อันนี้เป็นอดีตหอยครับผม เดี๋ยว มันจะมีอีกครับเดี๋ยว จุดนี้มีเยอะ เนี่ยในช่องนี้ก็มีฮะ งงเอ๊ะตรงนี้จะมีไหมนี่ ในป่านะฮะดูในป่านะครับผม เดี๋ยวจุดนี่ห้วยฮะนี่ห้วย ตรงนี้ห้วยครับนี่ เดี๋ยวจะดูเราจะมาดู จุดน้ำไหลฮะจุดน้ำไหล นี่นะนี่เจอฮะเห็นไหมฮะหอย นี่ยังไม่ตายนะครับเนี่ย ยังไม่ตายนะครับนี่ใหม่ๆเลย เขายังไม่ตายครับนี่ นี่ครับหอย นี่ ยังไม่ตายนะครับนี่นี่ เห็นไหมฮะ นี่ตัวใหญ่ๆเลยครับ นี่ครับไซส์ เดี๋ยวเก็บก่อนนะครับ เก็บก่อน นี่อันนี้โบะครับนี่นี่เดี๋ยวเปิดให้ดูฮะ นี่ นี่ครับนี่แจ็คพอต นี่เปิดเลยฮะ คัดเลยไซส์ไหนดี เอาตัวเล็กไว้นะเอาตัวใหญ่เนาะ นี่ครับนี่นี่ ไว้แล้วครับนี่ นี่คือความอุดมสมบูรณ์นะฮะ คือนาเราไม่ได้ใส่สารพิษเราไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงนะฮะ ก็ไม่ค่อยมีปัญหา นี่ครับนี่ ไซส์นี้ก็สวยครับพอกิน อันนี้พอผัดเนี่ยผัดอร่อยครับไซส์นี้ แต่ว่าเราวันเล็กกับแมว เลือกได้ครับ เลือกได้นี่ไซส์นี้ดีกว่า นี่ ดูนิ้วโป้นะฮะนี่ฮะ นี่ไซส์นี้กำลังสวยครับ กินง่ายครับนี่ กินง่ายอยู่ง่ายครับตามภาษา บ้านนาครับผม โอ้นี่ หอยครับผม บ้านๆเลย กินแบบบ้านๆคนบ้านๆครับโซกล่าวกินง่ายครับ อยู่ง่าย โอ้ นี่ยังไม่เปิด <laughs> เปิดนี่เต็มๆ เลยครับนี่ เปิดเต็มๆ เลยนี่ แต่ โอ้ ตัวใหญ่ๆ เลยครับนี่ เลือกเลย เลือกคัดเอา เดี๋ยวเปิดให้ดูหน่อย เผื่อ FC อยากเห็น นี่ครับนี่ เต็มครับนี่ เต็มคาราเบลครับ วัยรุ่นเขาว่ากัน เก็บหอยครับ เก็บหอยนี่ เก็บครับ วันนี้เอาไม่เยอะ เอาแค่พอกินนะ ถ้าเรากินมากเราจะเบื่อครับ เราก็กินแบบพอดีพอดี นี่ก็ใหญ่ๆ ครับเนี่ย นี่แม่เนี่ย เอาไม่เยอะ เอาไม่เยอะ เอาแค่พอกินครับ ถ้าอยู่ที่นี่ก็อยู่บ้านนาก็จะเป็นอย่างนี้ครับ อยากกินอะไรก็เอาแค่พอกินนะฮะ ไม่ต้องไปเอาเยอะครับ ถ้ามีเหลือก็แจกเพื่อนบ้าน โอ้ นี่ครับนี่ ใหญ่ๆ เลยครับผม โอ้ เต็มคาราเบลครับ โอ้ ยังมีเยอะครับ ยังมีเยอะ นี่เต็มๆ เลยครับนี่ สวย พอยัง โอ้ พอแล้ว โอ้ เยอะครับ เยอะ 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 นี่ครับ ความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติครับ ที่ไม่มีสารเคมีครับผม อยู่ง่ายกินง่ายครับนี่หอย อ่ะ เอาแค่นี้พอ โอเค พอกินครับ แล้วก็ปิดไว้คืน ปิดไว้คืนครับ วันหลังก็มาเก็บใหม่ เก็บไว้ก่อน เดี๋ยววันหลังมาเก็บใหม่ครับผม วันนี้ต้องขอบคุณนะครับ กด Subscribe นะครับ กดติดตามได้นะครับผม ทางเพจเรานะฮะ บ้านนาชาแนลครับผม ขอบคุณครับ